ว้าว ของเล่นเต็มไปหมดเลย วันนี้เรายกของเล่นมาเพียบเลย ดูสิ มีไก่ตัวใหม่และปลาดาวด้วย โอ้โหเจ้าไดโนเสาร์คอยาว ยืนอยู่บนกล่อง มาเปิดก่อนเลยดีกว่าตัวแรก ว้าว โอ้ คอยาวแต่ว่าเดินช้ามาก มาอีกสักสีสิ สีส้ม โอ้โห คอยาวสีส้ม ออกไข่ได้ด้วยนะเนี่ย แต่เราไม่ได้เอาไข่มา โอ้ เฮ้ย และตัวเนี้ย แรปเตอร์เหรอ ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย จะมาไล่กัดกินคอยาวดีไหมเนี่ย โอ้ยอยากกัดกินข้าเลย โอ้ buffalo ควาย เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยก็มา เฮ้ย เจ้าแรปเตอร์ล้มแล้ว มาแกะกล่องสักกล่องดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา อ้าว ปลาดาวสีไหนก่อนดี มาสีเหลืองก่อนเลยดีกว่าอุ้ยสีเหลืองยังเหมือนจะยังไม่ได้แกะ มาสีส้มก่อนเลย มีถ่านไหมนะ โอ้ แทนแทน สวยมาก ไหนลองเปิดดูซิ มาลุ้นกันมีถ่านไหม โอ้ยไม่มีถ่าน อย่างนี้ต้องติดตามคลิปหน้านะ มา งั้นมาเปิดไก่ ตัวนี้ต้องมีถ่านแน่นอน คอกไก่ตัวผู้ ไก่ตัวผู้ มาลุ้นกันว่าจะมีถ่านอีกตัวไหมเนี่ย ตอนเราซื้อมาพร้อมหรือยัง ไก่ตัวผู้ โอ้ เอกเอกเอก อ้าว เดินกับวัวสักหน่อยดีกว่าไหม bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye.